ใดที่มีโทรศัพท์มือถือนะครับท่านซ่อนให้มิชิดที่สุดนะครับโดยเฉพาะของ
กราบถวายความเคารพน้อมนบพระคุณเจ้าทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่งครับ จบลงเพียงเท่านี้นะครับ เพื่อที่ จะได้เข้าสู่ขั้นตอนของพิธีการตามหมายรับสั่งสำนักพระราชวัง
คนผู้นู้น คือ คือว่าเราก็ย่างมาเพราะว่าเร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 าจะส่งมาให้
ในเวลานี้เวลาหกนาฬิกา พิธีจะเกิดขึ้นข้างหน้านี้นะครับ จะได้รับความกรุณาอย่างยิ่งจากท่าน พลตรีรัตน์ศรีอินทร์ท่านรองแม่ทัพภาคที่สอง ท่านรองแม่ทัพท่านนี้ หากว่า ท่าน ท่านรองแม่ทัพท่านนี้ท่านมีความมุ่งมั่นตั้งใจ และก็ อยู่ใกล้ผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นอย่างยิ่ง ซึ่งในวันนี้ ท่านถือว่าเป็นผู้บังคับ พระสงฆ์โปรดเมตตาวาระนี้ พระพิธีธรรมพระราช
เพราะว่าพี่สาวจะรับเลี้ยงอย่างตอนแรก จะมะลิ มะลิลูก
หลายด้วยกัน
ของจ่าเลยฮะ
เพราะฉะนั้น
อ๋อ
เลือดและเนื้อของวีรบุรุษนกกาทั้งเจ็ดชนชาวไทยนั้น มีความรู้รักษามัคคีและตระหนักถึงนั้นจะตระหนักและ รักษาไว้ด้วยหัวใจอันบริสุทธิ์ เดินทางถึงยังบริเวณพิธี คณะข้าราชการ ดังที่กระผมได้นำเรียนว่า ท่านทางถึงยังบริเวณพิธีเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ท่านได้พบปะพูดคุย ที่รอรับที่อยู่รอต้อนรับท่าน ท่านประธานในพิธีท่านนี้ท่าน มีหัวใจ
ครับน้องมะลิ
เออแล้วคราวนี้ใครจะดูเจ้าเนี่ย
ว่าพี่สาวครับพี่สาวว่าจะขอเอาไปเลี้ยง
ขอไปดูใช่ไหมครับ
ครับ
อืม
แต่ถ้าถ้าพี่สาวเป็นไม่เลี้ยงก็มีหลายคนอยู่ครับ
มีคนหลายคนที่
ก็ ครับทหารก็จะดูแลต่ออยู่
อืมที่
ครับ
ตั้งคุณพ่อ
เล่าไปเลยครับแล้วแต่พูดถึงลูกชายเรา
โอ้
แกเป็นคนยังไงพ่อ
ลูกลูกลูกผมที่เป็นทหารมานี้ไม่เคยทำอะไรกับพ่อหรอกมันทำอะไรดีหมดเลยครับ บอกอะไรมันก็พังหมด งั้นทีนี้ตอนที่มันไปรบนี่ผมก็บอก โอ้ยลูกก็ดูมัดระวังมั่งมา มัดระวังก็ระมัดระวังได้แต่มันมันเป็นมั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 นมองไม่เห็นเขาว่าอย่างนั้นแต่มันเป็นอันตรายมาก็ไม่รู้จะทำยังไง เออมันก็บอกอย่างนั้น ถ้ามันตายก็สู้ สู้ไปนั้นเลยเขาว่า
ได้พูดคุยโทรศัพท์
เพื่อเพื่อแผ่นดินเขาว่างั้นนะ
ได้พูดคุยโทรศัพท์กับลูกบ่อยไหมครับพ่อครับ
ครับ
พูดคุยโทรศัพท์กับลูกบ่อยไหม
เวลามันเวลามัน มีงานทำมันก็รับไม่ได้ครับ
ขณะปฏิบัติหน้าที่ก็รับไม่ได้
ครับรับไม่ได้
คุยครั้งสุดท้ายกับลูกชายตอนไหนคุณพ่อ
ฮะ
คุยครั้งสุดท้ายกับลูกชายตอนไหน
ตอนที่มันเป็นนี่แหละครับตอนที่มัน ถูกระเบิดนี่แหละ
คุยอะไรกันครับคุณพ่อ
สู้ว่ามันมันเป็นอะไรแล้วเขาว่ามันเขามายิงลงทางนี้แต่มันไม่ยิงจริงทางทางทางที่มันอยู่นั่นมันยิงยิงตอนที่มันถูกนั่นแหละ ยิงตอนบ่ายสองแล้วนะ ครับ
แล้วพอพอยิงเสร็จปั๊บลูกชายยังโทรมาหาพ่ออยู่ไหมครับหรือยัง
บอกพวกทหารโทรมาบอก
ว่า
ว่าไอ้นันดาถูก ระเบิดแล้วว่างั้น
ตอนนั้นพ่อรู้สึกไงครับคุณพ่อได้ยินคำนั้นแล้ว
ครับ
ยินคำว่าลูกชายโดนระเบิดพ่อรู้สึกไงตอนนั้น
ความรู้สึกพ่อเป็นยังไงบ้าง
ผมรู้สึกไงผมก็ร้องไห้ติครับ
อ๋อเหรอ
พอพอร้องแล้วก็หารถเขาไปเลย บอกว่าตอนนี้เขาไปที่ไหนเขาไปที่สุรินทร์ผมก็ไปเลย
เป็นลูกชายคนสุดท้ายเลยใช่ไหม
ครับ
เลี้ยงง่ายไหมครับตั้งแต่เล็ก
ง่ายครับไม่เป็นอะไรเลยครับ
เหรอ
ครับ
ภูมิใจไหมคุณพ่อภูมิใจกับลูกชายคนนี้ไหม
ครับ
อยากบอก
มันมีลูกอยู่คนเดียวเท่านี้เลยครับ
อยากบอกอะไรกับลูกชายคนนี้ไหมครับ
โอ้ขอให้ลูกไป ดีมีความสุขอย่าให้มีอันตรายต่อไปเลยครับ ขอให้ลูก ได้ขึ้นสวรรค์ไปดีๆอย่างนั้นเลยครับ
ถ้าเกิดเป็นไปได้อยากให้คนนี้มาเกิดเป็นลูกเราอีกไหม
มันก็รู้ผมไม่มีเมีย
อ๋อถ้า
คุณพ่อมีลางสังหรณ์อะไรก่อนหน้านี้ไหมคะที่จะเกิดเหตุ มีฝันมีอะไรไหม
ไม่มีเลยไม่พันเลยเลยครับ อยู่เฉยๆเลยผม
ลูกชายเคยลูกชายเคยเล่าความความฝันของลูกชายให้ฟังว่าอยากฝันอยากเป็นอะไรอยากทำอะไรในอนาคต
มันก็ว่ามันจะ ฝึกจะเรียนจะให้มันจบมันจะได้ อันนั้นนะแต่อาวุธเยอะเยอะเยอะงั้นนะ
อยากได้ยศ
ก็ยังอยาก
ถึงขนาดไหนที่ลูกชายอยากจะเป็น
ครับ มันก็จะเป็นไปเรื่อยๆครับ
เป็นในร้อย
ในพลในพันนั่นเหรอ
ในร้อยในพัน
ครับ
เหรอ
ครับ
ถือว่าเขาเป็นเสาหลักของคุณพ่อไหมคะลูกชายคนนี้ เป็นเสาหลักคือเป็นเป็นลูกชายที่จะเลี้ยงดูคุณพ่อในอนาคตอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ